พบนครบาดาลสวงสวรรค์ วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา เทพ บดี องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคา พญา อนันตนาคราชนบอภิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวี ทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันทาไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานโยสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี
กองเชียร์
องค์พญา นาคุญจานิน นาคนาชิน
กาแฟดีด
แห่งวังนาคา ทรงหักษา พระศาสนาแห่งองค์สัมมาสัมมานาโคดม สง่า มด้วยพระบุญญา พุทธา
ตะคริวกินบ่ <laughs> ตะคริวกินบ่
มหานาคนาคี พระนางเทวีเสนานธโน โก นาคภูมิแห่งวังบาดาล ตำนานองค์ผู้ผู้ชง ลาอองค์ทรงพระเมตตา ทรงบุญญาทานบารมีพระองค์ทรงสีเดชฤทธิป้องมาร
<laughs> เมื่อยแล้ว
พระนางทองคำสีบางตาลทรง
จะไว้จะไว้จะไว้
เอ้า
เอามาตอนเลย
ตอนนี้ก็มา วันนี้จ้าวันนี้ ฮะ
แมน
เอารถมาส่งบ่เจ้ารถมาส่งกันบ่
ยาก
อยาก <laughs>
เขามาส่ง
สวัสดีค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
ยันเจ้าเลี้ยงบ่กุ้ม
ฮะ
เอาเข้ามาส่ง
เออยัน
ยันเจ้าเลี้ยงบ่กุ้มยันเจ้าเลี้ยงบ่ไหวมันกินหลาย
กะลุงกะลุงบอกว่า อันมีแต่ข้าวเจ้าว่ามีข้าวเหนียว เราก็เลยเอาข้าวเหนียวมาส่ง
เออก็เลยเอาข้าวเหนียว เหนียวมาส่งก็เห็นว่า อันลุงวันมันสิเลี้ยงบ่ไหวเลยเด้อว่าฉันกินหลาย
เห็ดเห็ดหน้าข้าวเจ้า
บ่ เออ
คอยสั่งมาแต่สกลเลย
อัน มื้อนี้อามาอามาก่อนยันยัน ยันบ่ทันกิน
เจ้าเมื่อแล้วเจ้าลบมาบอก
แต่เมื่อเราก็ลบมา ค่อยมีอัน
จะมีอย่างมาฝากปีใหม่คอย
มรดกตกทอดถึงเพิ่น
ของคอยเลย
คอยฝันเด้ที่คอยฝันนั่นเด้
ฮะ
บ่
ค่อยมีมรดกตกทอด
อันฝัน
ของคอยเลย
ที่คอยฝันนั่นเด้ไอชิด
อัน
อ๋อ
ของแท้
ของแท้ป่ะ
ของแท้
ที่คอยฝัน
อันนี้นะเอามามอบ
อ๋อ
หมายเลขสมุดบัญชีธนาคาร
ให้เพิ่นคือทายาทตัวจริง
ทายาททายาททายาท
ทายาทตัวจริงรับมรดก
ของจริงทายาทตัวจริงของจริง
หากเกิดอีหยังขึ้น
ถ้าเกิดอย่างขึ้นอาชิตเด้อ
เออ บ่ต้องบ่ต้องห่วงเห็นบ่ เออ
เออบอ
อ่าจะเบิ้งที่ล่ะของ
มีซ้ำนี่ล่ะ
บอแมน
แท้
ของ
ของ
คอย
แท้ของ
แท้
ฝันเป็นจริง
แท้
อันนี้คือของยาย
คอยฝันเป็น
ยาย
เออ
จริง
อ๋อมันฝันว่ามันสิได้ทอง
เออก็นี่เด้นี่
ข่อยถึงว่ามันสิทองไหม
<laughs> เด้ ของจริงอันนี้
<laughs> โอ้ฝันเป็นจริงได้อีหลี
เอออันนี้
ในห้าสมุด
มันเคยบอกให้ข่อยฟังว่าข่อยฝันว่าข่อยได้ทองแหม่ว่าสั่นมันว่า
นี่เด้อันนี้ก็คือของ
คอยฝันเป็น
โอ้
ยาย
จริง
คู่มือนี่ยายนั่น
ของยาย
ลงลงลืมลืม
เห็นว่า เขาว่ามือก่อนหากันย่างไปกลางโคกกลางดงไปใส่บน
น่ะคือย่อยๆเลย
ไปแล้วก็บกลับมาบัดนี้ผู้ใดไปเอากับบ่มาอีกบัดนี้
นี่แหละย่อยๆไง นี่แหละย่อยๆนี่แหละเออ
ย่อยๆเลย
ต้องเลือกคนใหม่ไปเอาอีกบัดนี้ค่ะ อีกจังหน่อยก็สิอยู่พัทยาก็สิกลับมาเอายายกลับมาเฮือนบัดนี้เพราะว่าคนอื่นก็บ่เอาบัดนี้
อืม เออ เออ
ก็สิยากอีกเด้อบัดนี้
เจ้า เจ้าแล้วเนาะ
เออ
คู่มือนี่หันพัทยาจำปาดง
สกุล
แค่ปากซอย
เบ้ยพอปานพอปานก็กอกพอปานก็กอก ปากซอย
ปากซอยเห็นไรสมา
แล้ว
มาว่ามือเศร้าสิเมื่อมาแล้ว
<coughs> มรดกข่อยละบัดเนี่ย
นี่ดี
ของข่อยของข่อยไหม
ของเจ้าบ่มีของเจ้านี่ก่อนก็
เออ โอ้ไม่ใช่
มีแต่รอยยิ้ม
สิเบิก
มาปูมาเฮ้า
ได้เอา
แบ่งกันแบ่งกันตัวเอาซอยไปไอ้เอาแวน
ปวดปกเจ้าก็สิติดสนิทข่อยแล้วบัดนี้
เอ้ยมาดามเนาะ
มาดามมาดาม
มาดามมามาข่อย
ยิงหยังยังอ่ะ
เจ้าเอาซอยไปได้ข่อยเอาแวน
มาคิดดอกได้บัดนี้
บ่า
คิดค่ารถได้บัดนี้
บ่า
ขอค่ารถคืน
โอ้ ลุบเป็นลุบปูเอ้ย
มาเอาค่ารถ
มาเอาค่ารถ
ลุบเป็นลุบปู
แบงซาวเกือบอย่างดี
เออ
สิไปละ
จ่ายเรื่องเงินเดือนนะมาหักค่าเปอร์เซ็นต์
ไม่หยังเจ้าอีกเจ้าจะมาเอาอย่างน้ำมันข่อยยืมมันโย
เอาเดี๋ยวจ่าย
ข่อยกะกุมยืมมันอยู่นี่น่ะ อายยืมแน่อายยืมแน่อยู่นี่น่ะ
เจ้าเอาเข้าไปโซเอาเข้าไปลงเฮือนบ่
มาแล้วไปเอาแบกกันไหมสอบเดียว
จักซอก ข่อยจะเอาเมื่อได้ไหน
โลก็ใช้นานรถดิ เอาสามร้อย
เจ้าสิแลนเจ้าบ่แลนไปทางผูกบ่อยู่นี่
อืม
เจ้าบ่แลนไปทางผุนบ่
บ่บ่บ่เล่นเขาสิเล่นเมื่อแล้วก็กะชีเข้าสกลแล้วก็กะชีรอรถเมื่อเลย เมืองพัทยาเลย
อ๋อ เมื่อเลย
เอาข่อยหายทองเดี๋ยวคือ
<laughs> บ่เอา
มาจากฮ่องกงพอได้นี่
บ่เอาทอง
เออ
เอาเงินเอาแค่สามร้อยพอได้ค่ารถนั่งกลับบ้าน
นั่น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 เห็นบ่เอาทองมาให้เสียเงินจ่อย ลุบเป็นลุบปูเอ้ยให้เอาทองมาไว้ให้เก็บไว้ซื่อ
หักข้าวหัว
หักหัวสามร้อย
หักข้าวหัวสามร้อยเงินออกได้มื้อนี้มาส่งเงินเพิ่น
โอ้มีหักค่าหัวอีก
หักค่า
หักค่าบัญชีอีกต่างหาก
หักข้าวหักค่าบัญชี
อือ
ค่าบัญชีแพงๆอ่ะ
ค่าผ่านบัญชี
โอ้แม่นี่
สามร้อย
โพดโพบักโม่บักแตง
ถ้าอยากให้มากิ้งเดียว
บัดนี้ก็สิบอกว่าบ่ต้องมาละแม่ว่าซั่นสิว่า
ไม่ต้องมาดิ
มายามใดรูปยามนั้นมางวดก่อนเบิดไปปานใดปัดมาดาม
แม่จะให้หน้าเอารถมาส่งคอยดู คอยต้องการอยากใช้รถละ
เออ
คอยหนาวแล้ว อยากใช้รถอยู่
โอ้สิใส่รถว่ะ
ไปนะบ้า ไปจริงจังไปสอบใบขับขี่
สอบใบขับขี่จริงจัง
สอบไปขับขี่ไปล่ะ
ไปสอบใบขับขี่จริงจังบ้าง
ไปเลยจ้ะ เอาไปส่ง
ไปเรียนไปเรียน
หนาวเลย
ไปเรียนนี่โรงเรียนมันอยู่นี่เอง
เออไปนี่เลยไปเรียนอยู่นะ
อืม อืม
หนาวเลย
อะไรเอา
ไป
เมื่อไรได้บัดนี้
เนี่ยมันโอเคครับผม
บอกลุงด้วยนะ
ใส่หลังเงินข่อยใส่มรดกข่อย
บ่มีแล้ว
โอ้ไม่ใช่อันนี้แม่
เจ้าอย่าลืมเด้อ
ฮะ
ที่ว่าไว้ค่ะถ้าจะไปวันไหนถ้าจะให้ไปด้วยก็ทิ้งกลางไป
อันที่บอกไว้ โอ้บบอ
อ๋อ
ไปไม่พอพบ
ส่งค่ารถแค่สามร้อยพอไม่เอาเยอะ
อ๋อ
เอาแค่สามร้อยถ้ามีสามร้อยเมื่อไหร่โทรบอก
โอ้ โอ้ เออ
ถ้าไม่มีสามร้อยไม่ต้องโทร
ก็จะบอกว่าเจ้าบ่ต้องมาดอกยายสิว่าละบัดนะ
ขอแค่รถกลับพัทยาสามร้อย
เออ
อุ้ยผู้ใดเหตุใดคือ
โผดโพ ไม่ไงเนี่ย
คือยายอุไรวัน
อาจารย์สิไปละบ่ยายอยู่ไรบ้าน
แม่นแล้ว
เจ้าสิไปพัทยาละบ่
ฮันลูกฮันน้อยก็
แม่น
โอเคไปไปไป
มาละ
เอาไป
ไปไปเดินทางปลอดภัยครับผมมาสวัสดีครับ
ไปเลยนะลุง
นี่เตียนเสียสามร้อย นี่เสียสามร้อย
ข้าวละสามร้อยได้นี่
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาขายอยู่ดอกอยู่บ้านนะท่านปูเดี๋ยวไอ้เมื่อบ้านกัน <laughs> เดี๋ยวเสียรักเขาพอจะทษมาขายไอ้ปูนี่แหละ
ตากแดดไว้
แล้วเขาไหนเลี้ยวเด้แล้วเขาไหนเลี้ยว
ฮัลโหล